ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีทริคดีๆมาแนะนำกันค่ะ ทริคนั้นก็คือการเพิ่มยอดแชร์โพสต์ Facebook นะคะในเว็บไซต์ที่เราจะแนะนำนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ มาเข้ามาที่เว็บไซต์ KM Social แล้วนะคะ ใครที่เป็นผู้ใช้งานใหม่ ต้องการที่จะสมัครใช้งาน ก็สามารถกดสมัครใช้งานได้ที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้เลยค่ะ มาเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีข้อมูลให้เรากรอกค่ะ เป็นชื่อผู้ใช้ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน แล้วก็กรอกให้ครบถ้วนเลยนะคะ จากนั้นอย่าลืมกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยค่ะ แล้วก็กดสมัครใช้งานได้เลยค่ะ หรือถ้าใครมี Gmail Google นะคะ ก็สามารถล็อกอินผ่าน Gmail Google ได้เช่นกันค่ะ เมื่อเรามีบัญชีผู้ใช้แล้วนะคะ เราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆค่ะ วันนี้เราจะมาใช้แพลตฟอร์ม Facebook กันค่ะ หมวดหมู่นะคะ ก็มีให้เราเลือกมากมายเลยค่ะ ว่าจะเป็นไลค์โพสต์ เพิ่มอีโมจิ เพิ่มยอดแชร์ แล้วก็อื่นๆนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดแชร์โพสต์กันค่ะ บริการนะคะก็จะมีให้เลือกมากมายเช่นกันค่ะ ต่างกันที่เรทราคาแล้วก็เวลานะคะ ลิงก์แล้วก็ไปนำลิงก์โพสต์ที่เราจะต้องการเพิ่มยอดแชร์มาได้เลยค่ะ จำนวนนะคะเราก็สามารถใส่จำนวนได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ วันนี้เราจะใส่ไปอยู่ที่ 200 ค่ะ มันก็จะขึ้นเวลาเฉลี่ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายมาให้เราค่ะ จากนั้นกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างสีเขียวแล้วก็ขึ้นคำว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ใครที่ต้องการดูประวัติการสั่งซื้อไปที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้เลยค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะ ก็จะมาขึ้นที่หน้านี้ค่ะ ก็จะมีเลขออเดอร์วันที่แล้วก็เวลาที่เราได้ทำการสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้ก็อย่าลืมเช็คเพื่อความถูกต้องด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นบริการที่เราได้เลือกใช้ค่ะ ด้านล่างสุดนะคะก็จะเป็นสถานะค่ะ ตอนนี้สถานะขึ้นว่าเราดำเนินการอยู่นะคะ หากใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะเติมเงินก็สามารถมาที่เมนูเติมเงินได้เลยค่ะ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ 1 จะเป็นช่องทางสแกน QR Code พร้อมเพย์สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ช่องทางนี้นะคะ เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปก็จะได้โบนัสถึง 5% เลยค่ะ หรือเราต้องการเติมเงินเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถใส่ยอดเงินเพื่อกดเติมเงินได้เลยค่ะ มันก็จะขึ้นหน้า QR Code แบบนี้เพื่อให้เราสแกนเติมเงินได้เลยนะคะ ช่องทางที่ 2 ค่ะจะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ แล้วก็สามารถใส่จำนวนเงินไปได้เหมือนเดิมค่ะ มันก็จะมาขึ้นค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดมาให้เรานะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะเป็นช่องทางคริปโตเคอเรนซีค่ะ สามารถเติมได้ทั้งสกุลเงินไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยนะคะ ต่อไปนะคะใครพบปัญหาต้องการติดต่อแอดมินก็สามารถมาที่เมนูติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาออเดอร์ล่าช้าปัญหาการชำระเงินหรือปัญหาอื่นก็สามารถเลือกหมวดหมู่ได้เลยนะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาค่ะใส่เลขออเดอร์ใส่ข้อความแล้วก็แนบไฟล์รูปภาพค่ะ จากนั้นกดส่งตั๋วเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นบริการทั้งหมดค่ะ ใครที่ต้องการดูบริการทั้งหมดก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดไปก็สามารถมาที่เมนูนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีบริการของหลาย ๆ แพลตฟอร์มให้เราได้เลือกอ่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok IG แล้วก็แพลตฟอร์มอื่น ๆ นะคะ ยกตัวอย่างเป็นแพลตฟอร์ม Facebook ค่ะ ก็จะมีชื่อบริการให้เราได้อ่านนะคะ แล้วก็เป็นคำสั่งซื้อขั้นต่ำคำสั่งซื้อสูงสุด แล้วก็ด้านหลังสุดนะคะ จะเป็นคำอธิบายค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีรายละเอียดให้เราได้อ่านก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนค่ะ ใครที่ต้องการแนะนำเพื่อนเข้าใช้งานเว็บไซต์นี้เหมือนกัน ก็สามารถคัดลอกลิงก์เพื่อส่งไปให้เพื่อนเขาใช้งานได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนกดเข้าใช้งาน เราก็จะได้ค่าแนะนำถึง 5%เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดู Facebook กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ไม่มียอดแชร์เลยนะคะ เราจะทำการ refresh ค่ะ และตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นมาอยู่ที่ 200 นะคะ ถือว่าเป็นการขออภัยค่ะ ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจใช้งานเว็บไซต์นี้ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ